สวัสดีครับ เครื่องรับธนบัตร NK77 และ TK77 นะครับ ลูกค้าจากจังหวัดชุมพรนะครับ ข้ามน้ำข้ามทะเลมาไกลมากนะครับ ส่งมาที่ร้อยเอ็ดนะครับ แพ็คมาดีมากนะครับ ซึ่งเราเองก็จะเตรียมส่งคืนให้ลูกค้าในสภาพที่ดีเหมือนที่ลูกค้าส่งมานะครับ เรามี กันกระแทกนะครับ เยอะมากนะครับผม ซึ่งต่อไปเราจะแกะแล้วก็จะทำการอัปเดตให้ในระยะต่อไปนะครับ นี่นะครับเป็นการขั้นตอนอัพของเราอยู่นะครับ ลูกค้าเดิมนะครับ ที่เคยส่งมาอัพแล้วก็ส่งกลับมาอีกนะครับ นั่น เป็นสิ่งที่การันตีให้นะครับว่าการบริการของเรานะครับ มีมาตรฐานบริการที่ดีมีคุณภาพนะครับผม ส่งคืนแพ็คคืนให้ลูกค้าเป็นอย่างดีนะครับผม เพราะลูกค้านะครับ เขาคาดหวังเหลือเกินนะครับว่าการที่เขาส่งมาอัพกับเราแล้ว เขาจะต้องได้รับการบริการที่ดีนะครับ แล้วเราก็จะมีการ test แบงค์ให้ ประมาณ 20-30 แบงค์นะครับ ต่ออันที่ส่งมาทุกครั้งนะครับ ส่งคลิปให้ลูกค้าดูก่อนที่จะแจ้งให้ลูกค้าโอนเงินนะครับผม ซึ่งในระยะต่อไปเดี๋ยวเราจะมา test แบงค์ให้เลยนะครับ หลังจากที่อัพเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีการ test แบงค์ให้ลูกค้านะครับ ประมาณ 20-30 แบงค์เลยทีเดียวนะครับ เริ่มจาก TK77 นะครับ ฝาสีแดงก่อนเลยแล้วกันนะครับ เพราะลูกค้าเพิ่งส่งมา 3 ตัวนะครับ วันนี้ก็จะ test ให้เยอะๆเหมือนกันนะครับ เพราะว่ากลับไปแล้วนะครับ เวลาส่งไปให้ลูกค้านะครับ จะได้ไม่เสียความรู้สึกนะครับ คนที่ทำตู้น้ำมันหยอดเหรียญนะครับไอตัวรับแบงค์นะมันเป็นตัวสำคัญมากนะครับ ที่จะทำให้ลูกค้า กลับมาเติมหรือเปล่านะครับผม หยอดไปแล้วกินบ้างไม่กินบ้างเนี่ยก็ลูกค้าที่มีแบงค์จำกัดนะครับ เขาก็อาจจะ แบงค์ไม่ได้นะครับผม อันนี้ก็เลย test ให้หลายๆแบงค์เลยนะครับ อย่างน้อยถ้ามัน 90% นะครับ ก็ เป็นมาตรฐานที่คิดว่าเป็น นะครับ อยู่เริ่มไป ชนกันด้านหลังแล้วนะครับ ถ้าเราลองน้อยแบงค์นะครับ ลูกค้าก็อาจจะคิดว่านะครับ ได้หรือไม่ได้นะครับ วันนี้เราก็เลยต้องเทสให้นะครับ เยอะๆไปเลยนะครับผม สำหรับ Idea Service ของเรานะครับ เทสให้ 20 30 แบงค์นะครับ ก็ยังกินทุกแบงค์อยู่เลยนะครับ เป็นรุ่น TK77 นะครับ ฝาสีแดงนะครับ ต่อไปเป็นฝาเหลืองนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ภูมิใจนำเสนอนะครับ ตัวแท้นะครับ ตัวแท้กินดีแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าฝาเหลืองมันมีฝาเหลืองก๊อปด้วยนะครับ ดังนั้นก็ดูดีๆนะครับ ถ้าเป็น TN20 นะจะเป็นรุ่นก๊อปนะครับ แต่ถ้าเป็น NX นะครับ จะเป็นรุ่นของแท้นะครับ ก็จะกินดีอย่างที่เห็นนะครับ เทสยังไงก็กินอย่างนั้นเลยนะครับผม 20 แบงก์ก็ 20 แบงก์ครับ 30 แบงก์ก็ 30 แบงก์นะครับ ที่เคยเทสมานะครับ รุ่นนี้ ราคามันก็ค่อนข้างสูงนะครับ ของแท้ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นก๊อปก็อยู่ในไม่สูงมากนะครับ นะครับก็ที่ข้างหลังนะครับเป็นสติกเกอร์นะครับ เป็นสติกเกอร์วัดระดับน้ำมันนะครับ ที่มีความใกล้เคียงกับความเป็นจริงของน้ำมันในตู้นะครับ เพื่อที่จะให้ลูกค้านะครับ รู้ว่าน้ำมันหมดจริงหรือเปล่า ปริมาณใกล้เคียงหรือเปล่านะครับ การแพ็คของคืนให้ลูกค้าเราก็จะแพ็คคืนเป็นอย่างดีนะครับผม ก็ 20 30 แบงค์นะครับ ก็ใกล้จะครบแล้วนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ เทสให้ผ่านทั้งสองเครื่องนะครับ พร้อมแพ็คส่งคืนนะครับ ลูกค้าต้องการสติกเกอร์ 2 ชุดนี้นะครับ ก็มีให้นะครับผม หากสนใจที่จะส่งมาอัพก็ส่งมาได้นะครับ เบอร์โทรนะครับ 0876765170 เว็บไซต์ตู้หยอดเหรียญ .com นะครับผม ช่อง YouTube Idea Service นะครับผม บริการทุกระดับประทับใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ